ถ้าสักสิบคะแนนนี้ให้สักกี่คะแนนพี่
ต้อนรับดีครับ ให้ร้อยไป
โอ้ยขอบคุณมากออกรถสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มนี่ครับผมนะมาวันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรครับ
ก็สิบแรกแสนนะครับ
ดาวเท่าไหร่พี่
ไม่ดาวครับไม่มีดาว
ก็คือสิบบาทออกรถจบเลย
ครับสิบบาท ครับ
แล้วออกยากไหมครับที่นี่
อ๋อไม่ยากครับตอนแรกทำท่าว่าจะยากแต่ไม่ยากครับ
นานไหมกว่าจะผ่าน
ผมมาถึงบ่ายสองห้าโมงเย็นผ่าน
อนุมัติ
ครับอนุมัติ
นะครับโอ้โหใช่ไหมครับคนค้ำหรอคนค้ำ
ครึ่งวัน ผมครับไม่มีครับไม่มี
คนค้ำไม่มีซื้อคนเดียวเลยแล้วเป็นไงครับการบริการที่นี่พี่
โอ้ดีมากครับ
ใช่ไหม
เซลล์ดีมากครับ
เออถ้าสักสิบคะแนนนี้ให้สักกี่คะแนนพี่
ต้อนรับดีครับ ให้ร้อยไป
โอ้ยขอบคุณมากนะครับผมนะนะครับนี่เหมือนที่บอกพี่นี่ดูนี่ครับเพิ่งเพิ่งไปออกมาดาวไปเท่าไหร่นะ
ครับ สองแสน
โอ้โห
ป้ายแดงสอง
ก็เหมือนเหมือนที่บอกเป็นทางเลือกครับพี่นะมาหาผมก็เหมือนที่บอกเลยก็ใช้แค่สิบบาทแล้วรถจบก็ลองเลือกดู
คือต้องติดตามคลิปนะครับของสามเหลี่ยมออโต้นะครับสามเหลี่ยมออโต้ก็มีคลิปออกมาเรื่อยๆวันละสามเวลาหรือเปล่า
เออของแท้ด้วยนี่ติดตามของแท้ด้วยนี่โอเคครับพี่ก็เหมือนที่บอกไม่อยากให้เชื่อหรอกแต่อยากให้มาลองดูนะครับเราจะเห็นเหมือนที่ของนี้
ครับ ขนาดผมซื้อแล้วผมยังดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกอยู่นั่นนะครับ
ใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากครับพี่ครับก็อย่าลืมแนะนำคนมามีค่าแนะนำให้หมื่นหนึ่งนะครับผมนะโอเคครับครับมานี่เหมือนที่บอกครับตัวนี้ผมเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะครับเป็นตัวแต่งมัน
ครับเออครับครับ ครับ ครับ
ที อาร์ ดี เลยตัวนี้นะครับแล้วแต่ให้ดูภายในคือคันนี้เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าไม่หลักหมื่นนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเป็นไงพี่นี่นะครับคือความคุ้มค่าของผมนะไม่ต้องดาวสองสามแสนนะครับนี่สิบบาทก็ออกได้นะครับเหมือนที่บอกใครสนใจสิบคนแรกเท่านั้นนะครับแล้วก็โทรมาแล้วที่เบอร์
ศูนย์แปดเก้าหกเจ็ดสองเจ็ดหกห้า นะครับ
หรืออะไรมาที่
at เก้าเก้าเก้า เอ็น นะครับผม
โอเคครับทีนี้ขอบคุณมากครับ